ออกเลย
อืม
เบิ้งออกลูก ที่มันวนอย่างนี้มันขี่อยู่นะเบิ้ง
อาบน้ำสู้อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ
ขี่อยู่ข้างนอกคุณน่ะ ขี่อยู่ข้างนอก เออ
แม่มาเล่นน้ำได้ดูลอกไหม
โย เอ๊ะมันบ่ดื้อหมูกินหัวอาหาร บ่ได้เลี้ยงเลยเนี่ย
อะไรวะ เอาอาบน้ำสู้อาบน้ำเอา
สีมันบ่ดื้อโดนหมูเลย เสียขี้เลย ตัวหมูเลย นี่แหละตัวนี้แหละเงินมันเป็นละลังเป็นบานมันเนี่ย คือเขาย่องเอา
ครบ1 เดือนพอดีค่ะหมูนะเดือนหนึ่งละเด้อ1 เดือนจ้าประมาณ40 โลเนี่ยแหละ มาอาบน้ำเด้อ คนสวยนะ